ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชแด่คณะสงฆ์ สำหรับผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรบุญโรจน์เสรีวัฒนวุฒิ และ กัลยาณมิตรธัญพร เสรีวัฒนวุฒิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการัง กะโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังภันเต
อิมานิมยังภันเต
คิลานะเภสัชชานิ
คิลานะเภสัชชานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
คิลานะเภสัชชานิ
คิลานะเภสัชชานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์การแพทย์ สำหรับผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรพันประภาปันพิพัฒน์ และ กัลยาณมิตรกมลณัฐจิตวัฒนากรขอเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
เวชกัมมัสสะ
เวชกัมมัสสะ
อุปะกะระณานิ
อุปกรณานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
เวชกัมมัสสะ
เวชกัมมัสสะ
อุปะกะระณานิ
อุปกรณานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อุปกรณ์การแพทย์
อุปกรณ์การแพทย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
อุปกรณ์การแพทย์
อุปกรณ์การแพทย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม สำหรับผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรสิริพรด่านวณิชขอเรียนเชิญครับ
อิเมมะยังภันเต
อิเมมะยังพันเต
ไทยะธัมเม
ไทยธัมเม
สปะริวาเร
สปริวาเร
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิเม
อิเม
ไทยะธัมเม
ไทยธัมเม
สปะริวาเร
สปริวาเร
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยไทยธรรม
ปัจจัยไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ปัจจัยไทยธรรม
ปัจจัยไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ สำหรับผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรพานิสรเสรีวัฒนวุฒิ และ กัลยาณมิตรปุญญิสาเสรีวัฒนวุฒิขอเรียนเชิญครับ
อิเมมะยัง ภันเต
อิเมมะยังพันเต
ปะทีเป
ปะทีเป
สะปะริวาเร
สะปะริวาเร
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิเม
อิเม
ปะทีเป
ปะทีเป
สะปะริวาเร
สะปะริวาเร
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ประทีปโคมไฟ
ประทีปโคมไฟ
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ประทีปโคมไฟ
ประทีปโคมไฟ
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต สำหรับผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรพรสวรรค์เต็มดวงจิตขอเรียนเชิญครับ
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมใจน้อมถวาย
ได้ร่วมใจน้อมถวาย
คิลานเภสัช
คิลานะเภสัช
และอุปกรณ์การแพทย์
และอุปกรณ์การแพทย์
ประทีปโคมไฟ
ประทีปโคมไฟ
ปัจจัยไทยธรรม
ปัจจัยไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เป็นสังฆทาน
เป็นสังฆทาน
ด้วยบุญนี้
ด้วยบุญนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลัน
เข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลัน
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
ให้มีสุขภาพแข็งแรง
อายุขัยยืนยาว
อายุขัยยืนยาว
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
อุปัทวะอันตรายใดๆ
อุปัทวะอันตรายใดๆ
อย่าได้มาพ้องพาน
อย่าได้มาพ้องพาน
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
สุขสำราญในการสร้างบารมี
สุขสำราญในการสร้างบารมี
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุขัย
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุขัย
ความเจ็บป่วยแม้เพียงเล็กน้อย
ความเจ็บป่วยแม้เพียงเล็กน้อย
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ให้มีรัศมีสว่างไสว
ให้มีรัศมีสว่างไสว
มีผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่ง
มีผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่ง
ปราศจากธุล
ปีราศจากธุลี
มีดวงตาแจ่มใส
มีดวงตาแจ่มใส
ทั้งมังสจักษุ
ทั้งมังสจักษุ
ทิพยจักษุ
ทิพยจักษุ
และธรรมจักษุ
และธรรมจักษุ
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาสว่างไสว
แตกฉานในศาสตร์ทั้งปวง
แตกฉานในศาสตร์ทั้งปวง
แทงตลอดในสัพพวิชา
แทงตลอดในสรรพวิชา
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
และวิชชาธรรมกาย
และวิชชาธรรมกาย
ไปทุกภพทุกชาติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สา ธุ
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ลมใจหยุดนิ่งเข้าไปที่กลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนทั้งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายนั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย และวันนี้ก็เป็นวันธรรมชัยด้วย ให้เราตั้งใจบูชาธรรมท่าน และส่งบุญนี้ไปถึงคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่รักษาวัดพระธรรมกาย เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจัง
วุฒา
ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังโส อัตถลัทโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติภิโส อัตถรัตโทสุขิโตวิรุณโห
พุทธ
ศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติภิโสอัตถลัทโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติภิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา
นุภาเวนะสัพพ
สังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานัง
อนุภา
เวนะจตุราสิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภา
เวนะชินะสา
วกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเต
อุปัฏฐวา
สัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุ วัฏโก
ธนวัฏโก
สิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโร
ขพยาเวรา
โสกาสตุจุปัฏฐวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา
ชยสิทธิ
ลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะพวคังวุเทียจะยสวาน
ตวาสาจะ
อายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุท
ธานุภาเวนัสทธา
โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธา
โสติภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ